เรื่องของน้ำก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าวันนี้กว่า สิบ จังหวัดภาคกลางในลุ่มน้ำภาคกลางยังคงได้รับผลกระทบหนักต่อเนื่องค่ะกรมชลประทานเองก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในวันนี้ด้วยนะคะมีหลายคำถามเลยว่าประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่จะคลี่คลายสถานการณ์ได้เมื่อไหร่จะจมอยู่กับน้ำอีกนานแค่ไหนนะคะวันนี้วิเคราะห์กันต่อกับคุณนิตยากิรติเสริมสินนะคะคุณนิตยาพอมีความหวังบ้างไหมเพราะเห็นว่าวันนี้น้ำทะเลหนุนเริ่มลดลงมาแล้วทิศทางหรือว่าแนวโน้มของน้ำท่วมจะดีขึ้นบ้างไหมคะ
พอวันนี้นะคะแนวโน้มของน้ำทะเลลดลงเขื่อนก็พยายามพร่องน้ำให้ได้เยอะที่สุดหลายคนก็อาจจะตั้งคำถามแล้วเมื่อไหร่เมื่อระบายลงมาตรงอยุธยาจะลดเสียทีนะคะนักวิชาการคาดการเอาไว้ว่าประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์คาดการเอาไว้ว่าน้ำที่บริเวณริมตลิ่งนะคะอาจจะค่อยๆลดระดับลงนั่นเองแต่มันมีหลายปัจจัยนะคะสำหรับน้ำท่วมรอบนี้ที่ต้องการคำตอบจากหลายท่านว่าทำไมรอบนี้มันคล้ายๆกับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นซ้ำซากไปเมื่อไหร่เนื่องจากว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเรามาดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนเจ้าพระยากันก่อนค่ะแนวโน้มของสถานการณ์น้ำนะคะที่เกิดขึ้นในวันนี้จะพบว่าน้ำเหนือนั้นยังคงระบายเพิ่มต่อเนื่องในขณะที่พื้นที่ตอนล่างที่กำลังรับมวลน้ำเต็มที่ล่าสุดกรมชลประทานรายงานว่าปริมาณน้ำเหนือเขื่อนที่จังหวัดนครสวรรค์และชัยนาทยังคงสูงกว่าค่าเฉลี่ยและมีแนวโน้มลดลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เขื่อนเจ้าพระยาจำเป็นต้องระบายน้ำเพิ่มนะคะเป็น สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อรักษาระดับน้ำเหนือเขื่อนไม่ให้เกินจุดวิกฤตค่ะหากระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะคะระดับน้ำดังกล่าวนะคะในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะก็จะเพิ่มสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรซึ่งอาจจะกระทบต่อพื้นที่ริมฝั่งเกือบทั้งหมดโดยเฉพาะจุดที่เป็นแนวตลิ่งต่ำกว่าแนวป้องกันคันกั้นน้ำที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะคราวนี้นะคะอยากชวนคุณผู้ชมนะคะมาดูพร้อมกันว่าแนวโน้มสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้หลายคนบอกว่าทำไมเขื่อนจะต้องปล่อยน้ำแต่จริงๆต้องคิดกลับกันนะคะเขื่อนสามารถอุ้มน้ำในจำนวนที่ค่อนข้างที่จะมากเพื่อที่จะไม่ให้ระบายลงมาอย่างรวดเร็วคุณบุษลินจำได้ไหมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ค่ะ
เราก็มีน้ำเต็มเขื่อนเหมือนกันแต่ว่าการบริหารจัดการแตกต่างกันจากปีนี้ด้วย
ค่ะตอนนี้ถ้าดูโดยภาพรวมของสี่เขื่อนหลักในลุ่มน้ำเจ้าพระยานี่สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเพราะว่าชาวบ้านก็เป็นคำถามเป็นกังวลแล้วก็มีการออกมาประท้วงเรื่องของการเปิดประตูระบายน้ำด้วยค่ะคุณนิตยา
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละเขื่อนนะคะไปพร้อมกันกับคุณผู้ชมเลยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เขื่อนภูมิพลอย่างที่เห็นนะคะจะเห็นว่ามีการระบายน้ำอยู่ที่นะคะหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าน้ำในเขื่อนจะอยู่ที่
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะการระบายก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะซึ่งก็ถือว่าเยอะนะคะขณะเดียวกันเขื่อนสิริกิติ์วันนี้มีน้ำ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนนะคะมีน้ำ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นสถานการณ์น้ำในเขื่อนไม่ใช่การระบายน้ำนะคะคราวนี้พอสี่เขื่อนหลักมันมีความจำเป็นกับเขื่อนเจ้าพระยาค่ะเพราะว่าเขาอยู่บริเวณนะคะตอนบนของเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนเจ้าพระยาเป็นเขื่อนทดน้ำนะคะคุณผู้ชมดูพร้อมกันค่ะตรงบริเวณนะคะเขื่อนเจ้าพระยาณวันนี้ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากแต่ตอนบนที่คุณผู้ชมเห็นนั่นก็คือเขื่อนที่อยู่ข้างบนนะคะวันนี้ระบายน้ำ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคุณบุษรินเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาระบาย สามพันเจ็ดร้อย ค่ะ
อ๋อ ระบายมากกว่านี้
ใช่ระบายมากกว่านี้แต่ทำไมครั้งนี้ถึงระบายมาค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบทั้งสองฝั่งเนื่องจากว่าสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนั่นเองแต่ถ้าคุณผู้ชมไล่เลียงลงมาดูพร้อมกันนะคะที่สถานีวัดน้ำที่บางไทรก่อนเข้ากรุงเทพมหานครณวันนี้จะพบว่ามีการระบายอยู่ที่ประมาณ
อืม อ๋อ
สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจริงๆแล้วตรงนี้คุณบุษรินคะ
ค่ะ
เขาก็มีลิมิตเหมือนกันว่าไม่ให้เกิน
อืม
สามพันห้าร้อย
อืม แต่ก็
เนื่อง
แต่ก็ยังถือว่าไม่เกิน ยังพอได้ รับได้อยู่ใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้เหมือนนนทบุรี ปทุมธานีก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าจะได้รับผลกระทบหนักมากกว่าเดิมหรือเปล่า ตอนนี้ก็เริ่มหนักแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะและตามเว็บไซต์ในเพจของรายการเราก็ส่งภาพมาเหมือนกันนะคะปทุมธานีกรุงเทพมหานครค่ะอีกนิดเดียว
อืม ค่ะ
บางทีไม่ถึงหนึ่งฟุตไม้บรรทัดเนี่ยก็ปริ่มน้ำพอตัวแล้วจุดนั้นเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะแต่จริงๆแล้วในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันที่น้ำมีการระบายและพร่องลงไปเยอะค่ะแต่อยากให้คุณผู้ชมค่ะมาดูว่าพื้นที่น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะคะจะเป็นอย่างไรจริงๆแล้วถ้ามองภาพรวมคุณบุษรินคะ
ค่ะ
ถ้ามองทั้งประเทศก่อนที่จะมาดูภาพนี้เรามีพื้นที่น้ำท่วมกว่าสองล้านไร่นะคะ
อืม
ย้อนหลังเจ็ดวันทั่วประเทศนะคะแต่ถ้าเฉพาะนะคะในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาหรือจุดที่ดิฉันนำมาฝากคุณผู้ชมให้เห็นนี้เป็นแผนที่ดาวเทียมจากจิสด้าที่สรุปมาให้นะคะพื้นที่น้ำท่วมก็จะอยู่ที่ประมาณรวมกว่านะคะ
ค่ะ
หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าไร่
อือฮึ
นะคะแต่ว่านี่รวมพื้นที่ร่วมลุ่มต่ำด้วยนะอยากให้คุณผู้ชมดูจุดนี้ค่อยๆดูไปพร้อมกัน พื้นที่สีเขียวนะคะสีเขียวคุณผู้ชมเห็นเส้นสีเขียวใช่ไหมคะไล่เลียงลงมาเรื่อยๆนะคะ
ขอบ ๆ นะคะ
ทั้งขอบสองข้าง
ค่ะ
มันคือคันกั้นน้ำ
อืม
หลายคนลงพื้นที่ไปก็จะเห็นว่าคันกั้นน้ำนั่นคือถนนถนนที่อยู่บนคันกั้นน้ำจุดที่เป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบนะคะจากน้ำท่วมก็คือประชาชนที่อยู่บริเวณริมน้ำทั้งหมด
ค่ะ
ดังนั้นแล้วนะคะที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเข้มๆก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะคะขณะเดียวกันนะคะตรงที่เป็นพื้นที่สีฟ้าก็คือพื้นที่น้ำท่วมนะคะและสีเขียวคือพื้นที่คันกั้นน้ำดังนั้นแล้วพื้นที่ตั้งแต่หลายพื้นที่ตั้งแต่อยุธยาลงมาเชียงรากน้อยเชียงรากใหญ่เทศบาลปทุมธานีรวมถึงพื้นที่ตอนล่างนะคะหลายพื้นที่มีน้ำนะคะล้นออกมาแต่ไม่ได้ล้นคันกั้นน้ำ
อืม ดังนั้นภาพนี้กำลังจะบอกว่าน้ำท่วมแทบจะทุกจุดเลยที่คุณนิตยาอธิบายภาพนี้ไป
ใช่ค่ะแล้วประชาชนที่เห็นในพื้นที่นะคะที่ น้ำท่วมที่เห็นในภาพนี้
อืม
ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในคันกั้นน้ำนะคะก็คือพื้นที่ที่โดยล้อมรอบในพื้นที่สีเขียวตามแผนที่เมื่อสักครู่นะคะน้ำยังอยู่ในพื้นที่คันกั้นน้ำและไม่ได้ออกนอกขอบเขตนะคะเนี่ยค่ะภาพนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ล้ำออกไปก็คือสีฟ้าอ่อนที่อยู่ในพื้นที่คันกั้นน้ำและคันกั้นน้ำก็คือถนนเนี่ยแหละค่ะและนี่ก็คือทุ่งรับน้ำก็ยังมีน้ำอยู่นะคะอ่ะพอย้อนกลับมาดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะว่าจุดไหนได้รับผลกระทบบ้างนะคะลองมาดูค่ะพื้นที่นี้นะคะเรียกมาให้เห็นก็คือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะก็อยู่ในพื้นที่คันกั้นน้ำทั้งหมดนะคะที่เป็นเฉดสีส้มนี่แหละค่ะสีส้มทั้งหมดคือพื้นที่ได้รับผลกระทบนะคะลึกสูงแตกต่างกันบางที่ห้าสิบเซนบางที่นะคะหนึ่งเมตรสองเมตรตามความสูงต่ำนะคะซึ่งก็ถือว่าหลายพื้นที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยบ้านไม่ได้ยกสูงแล้วก็ไม่ได้ดีดสูงจึงทำให้หลายพื้นที่นะคะก็อาจจะกระทบหนักก็เป็นได้แต่ปัจจัยนี้แหละค่ะมันเป็นน้ำที่มาจากการที่รัฐบาลนะคะปล่อยให้ท่วมนั่นหมายความว่าเป็นน้ำที่จำยอมจะต้องท่วมนะคะอนาคตอาจจะต้องมีการวางแผนกันด้วยนะคะว่าเราจะมีการชดเชยให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่คันกั้นน้ำอย่างไรเพราะเขาเป็นผู้เสียสละให้กับคนเมืองนะคะทีนี้หลายคนบอกว่าอ้าวแล้วทุ่งรับน้ำล่ะเป็นอย่างไรอะคะมีคำตอบวันนี้ทุ่งรับน้ำหลายพื้นที่ก็มีน้ำเข้าไปอยู่นะคะเต็มหลายพื้นที่แล้วเหมือนกันนะคะและทุ่งรับน้ำที่ว่านี้นะคะณวันนี้ปริมาณน้ำรวมทั้งสิบทุ่งในพื้นที่นะคะสิบทุ่งในพื้นที่ตอนล่างของลุ่มน้ำเจ้าพระยามีน้ำกว่า
ค่ะ โอ้โฮ
หนึ่งพันสามร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะยังอยู่ในพื้นที่อยู่จะระบายออกก็ไม่ได้เนื่องจากว่าเมื่อกี้นะคะน้ำก็ยังอยู่ในคันกั้นน้ำก็ยังยุบไม่หมดนะคะจึงเป็นเหตุผลล่ะค่ะว่าน้ำมันยังไปไหนไม่ได้แต่คุณบุษลินโชคดีหน่อยที่คุณบุษลินบอกแล้วว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยมันหนุนน้อยลงนั่นเองนะคะ
อืม หนุนน้อยลงจะช่วยให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นสักหน่อยไหมคะคุณนิตยาหรือพอจะคาดการณ์ได้ไหมว่าภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้น้ำมันจะลดไปเมื่อไหร่คะ
จริงๆแล้วนะคะลักษณะของการหนุนของน้ำทะเลคุณผู้ชมนะคะเตรียมไปพร้อมกันเลยนะคะจินตนาการไปพร้อมกันเนื่องจากว่าถ้าน้ำทะเลหนุนตรงบริเวณปากอ่าวนะคะน้ำมันก็จะน้ำทะเลจะต่ำกว่าระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาจึงจะทำให้แม่น้ำเจ้าพระยานะคะไหลคล่องขึ้นไหลเร็วขึ้นเหมือนเจ้าพระยาสูงกว่าน้ำทะเลนั่นแหละค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
จึงทำให้นะคะน้ำออกได้ง่ายขึ้นณวันนี้ดิฉันจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าแนวโน้มของน้ำทะเลหนุนสูงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้และวันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าจะค่อยๆนะคะ ลดระดับลงแต่คุณผู้ชม วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน จะเป็นวันที่น้ำทะเลจะมาหนุนอีกรอบหนึ่ง นั่นหมายความว่าช่วง
อ่า
สิบ วันต่อจากนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน มีเวลาเพียงแค่ สิบ วันเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ที่จะต้องเร่งระบายน้ำนั่นเอง
อ่าสิบวันนี้ก็จะต้อง
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงของ
ค่ะ
ดร.ณัฐกันหน่อยนะคะ
ค่ะ
ท่านได้คาดการณ์ว่าคนอยุธยานะคะ จะแห้งเมื่อไหร่
น้ำที่ผ่านเขื่อนเจ้าพระยามาที่สิงห์บุรีนะครับที่สิงห์บุรีตอนนี้ระดับน้ำก็ เพิ่มขึ้นช่วงที่แล้วเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะใกล้คงที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการปล่อยเพิ่มก็อาจจะขยับขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ลงมาถึงบริเวณอยุธยานะครับก็มีลักษณะเช่นเดียวกับตั้งแต่สิงห์บุรีอ่างทองมาที่อยุธยาแต่สำหรับตรงบริเวณ พื้นที่แถว ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับหรือที่แถวสถานี สี่ยี่สิบเก้า ตรงนี้ก็คือระดับน้ำก็ถ้าดูแนวโน้มก็คือเริ่ม ใกล้ๆนิ่งเหมือนกันในครั้งนี้เองเนี่ย ก็ยังคาดว่าถ้าสถานการณ์คล้ายๆกันแล้วก็การคาดการณ์เรื่องระดับน้ำทะเลนั้นถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้ประมาณ ช่วงเวลาสักประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือไม่เกินสิบวันเนี่ยก็จะทำให้ บริเวณริมตลิ่งแถวๆ จังหวัดอยุธยานั้นก็จะค่อนข้างเกือบแห้งครับ
ดังนั้นตั้งแต่นับเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบ มีเวลาเพียง สิบ วันนะคะ ที่น้ำทะเลมันลงแล้ว การจำเป็นจะต้องระบายน้ำเรื่องนี้สำคัญ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ต่อจากนี้อาจจะต้องมาพูดคุยหลังเหตุการณ์น้ำท่วมจบแล้ว ว่าคนอยุธยาบางบานสิงห์บุรีอ่างทองที่อยู่ในพื้นที่รับน้ำทั้งหมดเนี่ยควรจะได้รับการเยียวยาในฐานะเป็นผู้เสียสละอย่างไรค่ะ
ค่ะตอนนี้การเยียวยาก็มีคำถามเยอะเหมือนที่คุณนิตยาเคยเอามาเล่าในรายการว่าแค่ค่าดีดบ้านเนี่ยมันก็แพงมากกว่าเงินเยียวยา เก้าพัน บาทที่ได้รับแล้วนะคะเงินเยียวยาก็เรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมเรื่องของการวางแผนป้องกันก็สำคัญเหมือนกันนะคุณนิตยาเพราะถ้าไปดูเฉพาะแค่พื้นที่บางบาลหรือว่าในอยุธยาเองเนี่ยชาวบ้านจมอยู่กับน้ำหลักสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนมาแทบจะหลายปีแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณนิตยาด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกับเราค่ะ